อาบน้ำชุ่มฉ่ำนะคะ ไม่ยอมขึ้นเลย สำหรับสาวๆของเรานะคะ สดชื่นนะคะเย็นสบายตัวนะคะ เป็นครอบครัวธรรมชาตินะคะแม่ๆค่ะอยู่กับธรรมชาตินะคะ อยู่กับป่านะคะ อยู่กับแม่น้ำนะคะ ใช้ชีวิตแบบธรรมชาตินะคะ กลางคืนก็ตอนเย็นก็จะเข้าบ้านนะคะ ส่วนตอนเช้าก็จะออกมาอาบน้ำที่ป่านะคะ กินต้นหญ้าต้นไผ่นะคะแม่ๆค่ะ อะไรคะแม่แม่แก้วตา หาปลาเหรอคะหาหอยเหรอคะแถวนี้หอยเยอะนะคะแม่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้น้ำเยอะนะคะ น้ำตื้นๆก็จะมีมาหาหอยกันเยอะหาหอยหาปลานะคะ พื้นที่แถวนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะคะ ทั้งกุ้งหอยปูปลานะคะ พ่อเรียกยังไงไม่สนนะคะ หันหลังให้อย่างเดียวนะคะ
มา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 
เรียกยังไงไม่สนค่ะหนูหันหลังให้เลยนะคะ
มา มา มาเร็วมา
จะพากันไปสายพูนหันหน้ามาทางผีตัวโน
มา
ดูค่ะ น้องพอใจนะคะเขาจะขอเกาะน้องรุ่งฟ้านะคะ คือเล่นกันนะคะแม่ค่ะ
มา
อุ้ยขึ้นมาแล้ว
มา
ขึ้นบ่นี่ขึ้นบ่ ขอเล่นต่อค่ะ
มา
คุณพ่อคะหนูขออาบก่อนแส่ก่อนค่ะฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ พ่อเอิ้นไปหนูบ่สนค่ะ แส่ก่อนอย่างเดียวค่ะแดดฮ้อนเนาะขอแช่น้ำก่อนค่ะพ่อค่ะ
มา มา
ไม่ได้สนใจพ่อเรียกเลยนะคะ แดดร้อนนะคะขอแช่น้ำก่อนนะคะ ดูค่ะ ดูแม่แสนรักนะคะ
มา มา
สิขึ้นกันบ่เนาะนี่
มา มา มา
พ่อเรียกมา มา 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 ไม่มาสักทีนะ <laughs> ไม่ได้สนใจพ่อเรียกเลยนะ
มา
บ่ค่ะ หนูบ่สนค่ะ หนูขออาบก่อนพ่อ ขอเล่นน้ำก่อนค่ะ ทุกคนเลยเนาะ
มา
เบิ่งค่ะแม่ๆ ค่ะ เบิ่งเอาค่ะ ลูกสาวไผน้อนี่ ลูกสาวแม่ยุ้ย แม่ดาว แม่จันเพ็ญ
มา มา
ลูกสาวแม่ๆ สุผู้สุคนเด้อค่ะ เบิ่งเอาค่ะ เอิ้นบ่ขึ้นแล้วเด้อค่ะ ลูกสาวไผน้อนี่ อากาศร้อนนะคะ นางก็จะอาบน้ำค่ะ เพื่อเย็นสบายตัวนะคะ อันนี้ก็เราอาบน้ำนานนะคะ พ่อรถพามาเร็วนะคะ ตื่นนอนนะคะ พ่อรถให้กินหญ้านะคะ แล้วก็พาออกมานะคะ ให้ไปตามหารากไม้กินนะคะ นี่ค่ะ เป็นธรรมชาติของสัตว์นะคะ รากไม้ก็เป็นยาชนิดหนึ่งนะคะ ยาสมุนไพรนะคะ ถ้าเป็นช้างป่านะคะ ก็จะ ถ้ารู้สึกว่าไม่สบายตัวนะคะ ก็จะกินใบไม้ ใบหญ้านะคะ รากไม้นะคะ แสน แสน ไปไสนั่น บ่ขึ้นเลยค่ะ บ่ขึ้น ขึ้นไหมเนาะ พ่อรุ่นเล็กแล้วนะคะ ลูกสาวจะขึ้นไหมคะแม่ๆ คะ เอิ้นจังได๋หนูก็บ่ขึ้นค่ะ หนูกำลังสนุกอยู่เลย กำลังม่วนอยู่เลยค่ะพ่อ ไปทางพี้เลยค่ะ สิขึ้นให้บ่น้อนี่มื้อนี้ เอ้ย เบิ่งแม่แสนรักว่ะ คือสิม่วนคักเนาะ ดูค่ะแม่แสนรักนะคะ เล่นเหมือนเด็กๆ เลยนะคะ สาวลูกหนึ่งนะคะ แม่แสนรักนะคะ ดูค่ะ มุดค่ะ มุดค่ะ แม่ฟ้าใสมุด มุด ลูกๆ ก็พยายามเวลาถึงน้ำลึกนะคะ ก็พยายามเกาะแม่ๆ นะคะ
มาแก้ว มา มา มา
ว่าหนูสิงมหาหอยให้พ่อ น้องรุ่ง บ่ขึ้นกันนี่ เบิ่งค่ะ เบิ่งเอา หันดากให้เสยค่ะ เอิ้นจังได๋ก็บ่ขึ้นค่ะ ฟ้าวขึ้นลูก รถเข้ามาแล้วสิไปยากเด้
มา มา
เสียงรถมาบ่พ่อ ชาวบ้านเขาว่าเดี๋ยวสิมาลักลูกช้างไปเด้เขาว่า
มา มา มา
บ่ฮู้จักย้านหยังเลยค่ะ เห็นคนนี้ฮะ แล่นหาเขาอย่างเดียวค่ะ ขอเขากินน้องรุ่งน้องพอใจค่ะ
มา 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 มา
เอาก้าวขึ้นมาลูก ก้าวขึ้นมา มา มันโดนแล้วเด้นี่ สิบ่ได้เฮ็ดหยังบ่นี่ฮะ
มา มา
มา มา มา เร็ว เร็ว เร็ว
มา
มาค่ะ มาแล้ว ลูกๆ เร็ว ยามใดสิขึ้นเบิ่ง เบิ่ง
มา
เบิ่ง พากันเล่นเบิ่ง มา แม่แก้วตาอยากขึ้นแล้วนะคะ โอ้ ค่อยๆ ค่อยๆ ค่ะ แม่แสน ไปดึงกันแฮงค่ะ เอา เอา
มา มา
เพาะ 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 เพาะนี่
มา
เอา ขึ้นมา ขึ้นมาค่ะ ค่อยๆ ขึ้นมากัน
มา
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องของเราด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ รอชมคลิปของเราในครั้งต่อๆ ไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ และทุกคอมเมนต์นะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ความเมตตาเลี้ยงดูครอบครัวของเราตลอดมานะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ